สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมจะพามาแอบถ่ายเด็กหญิงใบบุญแอบหลับ อาการก็คือว่าอยากนอนมาก ซน เล่นทั้งคืนไม่ได้นอน ดูครับ ภาพที่น่าตีมากพี่น้อง ว่าภาพนี้น่าตีมากพี่น้อง น่าหยิกมากพี่น้องดูสิ <laughs> พี่น้อง <laughs> พี่น้องดูสิว่าเป็นยังไง พี่น้องคิดเหมือนผมไหมว่าใบบุญเนี่ยน่าตีมาก น่าหยิก ดูสิ แม่เหมยยังยิ้มเลย แม่เหมยยังยิ้มเลย แม่เหมยยังยิ้มเลยสิ แม่เหมยยังยิ้มเลยดู ดูใบบุญแม่เหมยยังยิ้มเลย ดูท่านอนไม่ต้องแหมเป็นท่าที่นอนพับเพียบที่แบบระเบียบเรียบร้อยมากพี่น้อง ท่านอนที่เรียบร้อยที่สุดเลย เป็นช้างที่นอนเรียบร้อยมาก ดูครับขนาดท่านอนยังเป็นระเบียบนะครับผม นี่คือใบบุญจะนอนท่านี้นะครับ จะไม่นอนท่า อ่า นอนลงง่ายๆครับ จะนอนท่าที่แบบ มันลืมตาแล้วพี่น้องลืมตามาดูแล้ว โอ้มันเอาไม่ไหวแล้วพี่น้อง มันทิ้งตัวแล้ว มันอดไม่ไหวแล้ว <laughs> มันทนไม่ไหวจริงๆกับการนอนเนี่ย <laughs> มันอยากนอนซะเหลือเกิน ก็ทิ้งตัวซะให้มันเสร็จๆไป จะได้จบๆไป ก็คนมันง่วงอ่ะ จะให้ทำไงอ่ะ คนมันง่วงอ่ะ ก็กลางคืนไม่ค่อยมีเวลาได้พักได้ผ่อนอ่ะ ทำงานหนัก ไหนจะเที่ยว ไหนจะสำรวจพื้นที่แถวนี้ ไหนจะออกไปเที่ยวแถวนี้บ้าง ไหนจะหาวิธีออกแอบหนีเที่ยวกลางคืนบ้าง หลายๆอย่างพี่น้อง <laughs> ก็เลยมันอยากนอนซะหน่อย มันง่วงจริงพี่น้อง มันง่วงซะเหลือเกิน ก็เลยจำเป็นต้องงีบซะหน่อย ของีบสักหน่อยนะ นะพี่น้องนะ หนูขอนอนก่อนนะแม่แม่ ดูสิครับพี่น้องมันง่วงซะเหลือเกิน มันอดใจไม่ไหว เนี่ยครับ <laughs> เจ๊เหมยก็กวนลูกพี่น้องดูสิ เอาขาเตะหัวลูกดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเตะโอ้ยโอ้ยเหยียบโอ้ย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  เจ๊เหมยก็กวนซะเหลือเกินเนาะ โอ้ยเนาะ ธรรมชาตินี่เนาะ ดูครับเจ๊เหมย มือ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 ไม่นิ่ง มือไม่นิ่งไม่เหมยเนี่ย ไล่ไล่แมลงด้วยดูสิ ไล่แมลงด้วยดูสิ เป็นภาพที่น่ารักมากครับ เป็นภาพที่น่าตีมากสำหรับแม่เหมยนะครับผม สำหรับเด็กหญิงของเราก็มีแม่คอยเฝ้านี่ก็โอ้ยขาเนาะ เหมยเนี่ยก็ไม่ดูลูกดูอะไรเลย นอนแล้วนอนแล้วขยับแล้วขยับแล้ว โอ้ ขาหลังขาหลังเหยียบโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องดูขาเจเมยพี่น้องดูนะดูขาหลังเจเมยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบโอ้ยโอ้ยโดนหัวโอ้ยโอ้ยเฉียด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  โอ้ยเหมยเอ้ยเหมยเหมยว่ามีอะไรมาว่าอะไรหนู หนูเลี้ยงลูกของหนูอยู่ดีๆมาว่าอะไรหนูดูสิแม่เหมยดูสิ มีอะไรพ่อมีอะไรมาว่าอะไรหนูเนี่ย มาว่าอะไรหนูเลี้ยงใบบุญอยู่ดีๆเนี่ย หนูก็ไม่ค่อยได้นอนเลยเมื่อคืนเนี่ยคุมแต่ลูกสาวพ่อนี่แหละ ดูครับแม่เหมยหน้าตาเนี่ย ดูครับใบบุญก็นอนซะ ดูหน้าตาแม่เหมยครับ ไล่แมลงให้ลูกแล้วก็ นอนประมาณนี้ครับ ก็ขวางไม่ให้ถ่ายลูก ดูครับดู ดูมายืนขวางอะไรแม่เหมยใบบุญนอนเหรอ โอ้ใบบุญนอน ไม่ให้กลัวกวนใบบุญกลัวกวนใบบุญ แม่บอกว่าอย่ากวนลูกสาวแม่ดูครับดูครับยืนไล่แมลงให้ดูสิพี่น้องดูสิ ดูความน่ารักของแม่เหมยสิ อันนี้ผมแอบถ่ายครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับผมเป็นคลิปแอบถ่ายนะครับ เด็กก็เด็กขี้กระโปโลก็แบบนี้ครับเด็กกระโปโล นะครับประมาณนี้เด็กกระโปโล ดุกดิกดุกดิกดุกดิก นอนดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ยครับผม มันสบายซะเหลือเกินโอ้ยเนาะ ดูเขามายืนคุมลูกครับพี่น้องครับมายืนคว่ำลูกไว้เลย กลัวกลัวคนกวนใบบุญครับกลัวคนกวนใบบุญ ดูครับ มานอนคว่ำเลยใบบุญก็ทำตาเป๋วๆทำตาเป๋วๆทำตาหน้าหยิกหน้าโยกมาก หน้าตาหน้าตีมากท่านอนพี่น้อง ดูครับแม่เหมยเดินอ้อมไปเลยครับเดินอ้อมเลยคุมเชิงไว้ ดูครับเป็นห่วงใบบุญมากเวลานอนกลัวมีคนไปกวนลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหยียบลูกตัวเองโอ้ย เสียวซะเหลือเกินพี่น้อง โอ้ยโอ้ยเด็กขี้เกียจโอ้ยเด็กขี้เกียจบิดแล้วโอ้ย หนูจะนอนหน่อยแม่ก็กวนซะเหลือเกินแม่เหมยก็กวนลูกซะเหลือเกิน โอ้ดูครับไล่แมลงด้วยไล่แมลงด้วยดูครับโอ้ยเนาะ ดูแม่เหมย ดูใบบุญใบบุญดูท่านอนใบบุญพี่น้องดูขาหน้าสิแหมหลับปุ๋ยเลยหลับปุ๋ยเลยสะกิดยังไงก็ไม่ตื่นช่วงเนี้ย แอบหลับเนาะแอบนอนเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนด้วยสิ เที่ยวซะเหลือเกินกลางคืนเนี่ย แอบเที่ยวซะเหลือเกิน นะครับเด็กหญิงใบบุญ นอนอย่างสบายใจเฉิม ส่วนพ่ออยู่ไหนพ่อใหญ่อยู่ไหน พ่อก็คอยระวังให้อยู่ฝั่งนี้ครับพ่อพ่อใหญ่คุณช้างก็มาคุมลูกเหมือนกันนะพี่น้อง คอยระแวดระวังอยู่ฝั่งนี้โอ้ใบบุญอยู่ไม่ได้แล้วแม่เดินบ่อยซะเหลือเกิน หนูนอนไม่หลับหรอกแม่เดินซะเหลือเกินขยับซะเหลือเกิน แม่เดินบ่อยซะเหลือเกินหนูอยู่ไม่ได้แล้วหนูต้องตื่นแล้วแหละ หนูนอนท่านี้ไม่ได้แม่จะเหยียบหนู นะครับ ดูพี่น้อง ดูท่า ดูท่านี้จะเป็นท่าที่น่าตีมาก เป็นท่าที่น่าหยิกน่าหยอกมากๆ ดูครับท่านอนของแม่หญิงของเรา โอ้ย สลึมสลือพี่น้องสลึมสลือ สลึมสลือ โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเสียงรถมา เสียงรถมาอยู่ไม่ได้แล้ว ดูครับดูครับบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจ มันอยากนอนครับมันอยู่ไม่ได้แล้วมันอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ประมาณนี้ครับเด็กหญิงใบบุญของเรา ตื่นแล้วครับตื่นแล้วเสียงรถมาเนาะเสียงรถเอาอ้อยมาลงครับเอาอ้อยมาลง ก็ตื่นแล้วครับตอนนี้ตื่นแล้ว พามาชมความน่ารักของบุญนะพ่อใหญ่อยู่ตรงไหนครับนี่ครับพ่อใหญ่ก็ยืนคุมเชิงดูแลอยู่ตรงนี้ครับดูแลความปลอดภัยให้ลูกอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อ่าใบบุญก็เล่นกับแม่เหมยอยู่นอนแบบสบายใจครับพี่น้องสบายใจ พ่อก็ดูอ่าเป็นห่วงอยู่ห่างๆนะครับผมเป็นห่วงอยู่ห่างๆนี่คือพ่อใหญ่ขุนช้างของเรานะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นแม่หญิงใบบุญ ซึ่ง ตื่นมาก็ถูเลยเล่นเลยครับอยู่เลยตื่นมาก็เล่นเลยไม่ต้องห่วง ลายนี้เนี่ยถ้าได้ตื่นออกมาแล้วไม่ต้องห่วง เต็มที่ครับลายนี้เต็มที่ถ้าได้ตื่นขึ้นมาแล้วไม่ต้องห่วงเลยครับ มีแต่เรื่องเล่นอย่างเดียวมีแต่ความน่ารักที่ให้แม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านได้ชมกันอย่างเดียวครับถ้าตื่นมาแล้ว หลายอย่างครับ ส่วนพ่อก็ยืนดูลูกอยู่ตรงนี้ครับพ่อ ยืนให้กำลังใจลูกนะครับผม อยู่ตรงนี้ครับ ครอบครัวนี้กินจุครับครอบครัวตัวอ้วน หรือพูดง่ายครอบครัวตัวกลม จะอยู่ประมาณนี้ครับครอบครัวตัวกลม นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้ครับ กินอย่างเดียวพี่น้องไม่ได้สนใจอะไรนะ กินอย่างเดียวส่วนใบบุญเป็นไงล่ะตื่นขึ้นมาก็โอ้ยงอแงงอแงฟอเฟียฟอเฟียอยู่ เพิ่งตื่นเนาะเด็กเพิ่งตื่นครับโอ้โอ้ไปดึงยาไปให้แม่โอ้ยดึงขับรถไปให้แม่ ยังไม่ทานกล้วยเลยมั้งตอนเนี้ยตอนเช้ามาเนี่ย แม่หมวยยังเอากล้วยมาให้ทานยังไม่รู้ แม่หมวย เอากล้วยให้บุญแล้วบ่ กล้วย ป้อนยัง บอกว่ายังไม่รู้ยังไม่ป้อนยังไม่ป้อนเดี๋ยวใบบุญกำลังโอ้กำลังฝึกกินสับปะรดด้วยนะครับกำลังฝึกกินสับปะรดเหมือนแม่นะครับผม เป็นครอบครัวที่มีความสุขมากครับครอบครัวใบบุญเป็นครอบครัวที่แบบ อ่าครบทีมครบทีมอยู่ครบทีมมีพ่อมาอยู่ใกล้ๆด้วยคอยดูแลเนาะ ก็เป็นครอบครัวที่มีความสุขดีครับเราดูแลกันเป็นอย่างดีอาหารการกินก็ไม่เคยให้ขาดนะครับผม มีอาหารการกินมีสับปะรดกองไว้เลยแบบนี้เลยครับ ก็มีอ้อยลงไปให้กินนี่ครับมีอ้อย กำลังลงอ้อยครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับในการติดตามรับชม ท่านอ่ารับชมคลิปของผมแล้วถูกอกถูกใจอย่างใดก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยจะเป็นการขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมเป็นการช่วยเหลือเราได้อีกทางหนึ่งครับช่วงนี้ยอดไม่ขยับเลยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ลาไปด้วยภาพใบบุญน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้เห็นภาพน่ารักใบบุญแล้วก็ฝากแชร์เราด้วยนะครับสวัสดีครับ